สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ คลิปนี้นะครับก็คงสิบ่พ้นเรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรื่องราวของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเนาะนะครับ ยินดีต้อนรับแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมอยากจะมาเว้าเรื่องราว เรื่องสิบอกว่าเป็นข่าวกับว่าเป็นข่าวหรอกพี่น้องนะครับ มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆ เรื่องราวน่าประทับใจนะครับเรื่องราวน่าประทับใจของใครของใครนะถ้าผมได้ออกมาเว้าก็คงสิบ่พ้นคนที่อยู่ในสาวน้อยหรอกพี่น้อง และคนคนนั้นก็คืออุ๋งอิ๋งนั่นแหละนะครับแล้วมันเกี่ยวอะไรมันมีเรื่องอะไรที่น่าประทับใจหรอนะครับ เป็นเรื่องมื้อนี้เลยพี่น้องใหม่ๆสดๆ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับ <laughs> เริ่มสิด่วนก็พี่อมยิ้มแล้วนะครับ <laughs> ก็คือผมได้ไปเห็นโพสต์หนึ่งเนาะนะครับของคุณแม่น้องอลิสนะครับ แม่น้องอลิสนะครับ ได้โพสต์หนึ่งโพสต์ถึงใครนะครับ เป็นเรื่องราวดีๆแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องความประทับใจส่วนตัวของคุณแม่น้องอลิสนะครับ ต่ออุ๋งอิ๋งครับนะครับ เป็นเรื่องที่น่าประทับใจสำหรับแม่น้องอลิสนะครับ ในตัวของอุ๋งอิ๋งเองนะครับ อุ๋งอิ๋งไปทำอะไร คุณแม่น้องอลิสถึงได้ออกมาพูด บอกว่าประทับใจในตัวอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วประทับใจเรื่องอะไรนะครับ อุ๋งอิ๋งไปทำอะไรให้หรือเปล่าก็ต้องมาเบิ่งครับนี่ฮะเป็นโพสต์นี้ครับเนาะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับก็ให้เบิ่งกันสิครับนี่เป็นโพสต์นี้ครับโพสต์ยาวอยู่เด้พี่น้องนะครับโพสต์ยาวอยู่เด้นะครับนี่เป็น Facebook ของคุณแม่น้องอลิสนะครับ ก็เพิ่นโพสต์บอกว่าเมื่อ 17 นาทีที่แล้วนะอันนี้ผมอัดคลิปนะเพิ่นโพสต์เมื่อ 17 นาทีที่แล้วนะครับ ผมก็เข้ามาเห็นโพสต์เนาะนะครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ช่างเถอะนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกัน รู้สึกประทับใจเพิ่นว่านะครับมีเรื่องราวดีๆ อยากมาแบ่งปันก็คืออยากจะมาบอกให้ฟังกันเลยพี่น้องนะครับ มีเรื่องราวดีๆ อยากมาแบ่งปัน แม่ประทับใจมากนะครับ แม่ก็หมายถึงโตแม่น้องอลิสเนาะนะครับ ก็คือแฟนของอาจารย์มอสมือมิกนะครับ มีเรื่องราวดีๆ อยากมาแบ่งปันแม่ประทับใจมากนะ check sound ฝนตกนะ sound check อะไร check sound นั่นแหละครับ check sound ฝนตกแม่กับอลิสถือฮ่มอันเล็กๆนะถือร่มอันเล็กๆนี่แหละพี่น้องถือร่มอันเล็กๆรอไปถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเห็นอลิสอุ๋งอิ๋งพูดมาโดยไม่ลังเลเลยว่า เอาร่มอันใหญ่ให้อลิสเนาะจ้าก็คือเอาร่มอันใหญ่ให้อลิสเนาะจ้าก็คือเหมือนมันจะประมาณว่าเหตุการณ์น่าจะประมาณว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยแบบเพิ่งมีภาพประกอบเนี่ยครับอุ๋งอิ๋งอาจจะถือฮ่มที่ อันใหญ่กว่า ฮ่มอันใหญ่กว่าที่แม่น้องอลิสกับน้องอลิสใส่อยู่นะครับ อุ๋งอิ๋งก็เลยเห็นว่าน้องอลิสกับแม่เนี่ยใส่ฮ่มอันน้อย เพราะเขาอยู่สองคนเนาะ อุ๋งอิ๋งใส่อันใหญ่อยู่ผู้เดียว อุ๋งอิ๋งก็เลยบอกประมาณว่า เอาฮ่มอันใหญ่ให้อลิสเนาะจ้า ก็คือเอาฮ่มของอุ๋งอิ๋งให้น้องอลิสไปนะครับ แล้วอุ๋งอิ๋งก็เอาฮ่มน้อยจากน้องอลิสมากางแทน ประมาณนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งก็คือเว้าแบบบ่ลังเลเลยนะครับ เอาร่มอันใหญ่ให้อลิสเนาะจ้าเนี่ย เดี๋ยวหล่าเอาอันน้อย นี่อุ๋งอิ๋งเว้าเนี่ย อันนี้คือคำเว้าของอุ๋งอิ๋งครับนะ เดี๋ยวหล่าเอาอันน้อย แม่น้องอลิสเนี่ยปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธ แต่น้องก็ยืนยันที่จะเอาร่มให้กับน้องอลิสนะครับ ยังยืนยันว่าจะเอาร่มใหญ่เนี่ยให้น้องอลิสนะครับ ก็เลยได้ภาพอย่างที่เห็นก็คือภาพนี้พี่น้อง นี่ภาพนี้ ภาพนี้ อันนี้ให้เบิ่งครับ นี่ภาพนี้เลยครับ นี่ภาพนี้ น้องอลิสก็ได้ฮ่มใหญ่ไปครับ อุ๋งอิ๋งก็ได้ฮ่มน้อยๆอยู่เทิงฮ้าน ส่งซาวด์เช็คเนาะนะครับ ยังไม่จบนะฮะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ อย่างภาพที่เห็นนะครับ ในใจก็คิดว่า อันนี้แม่น้องอลิสบรรยายต่อนะ ในใจก็คิดว่าน้องจิตใจดีมาก สำหรับแม่ร่มเล็กก็เพียงพอกับน้องอลิสแล้วนะ อุ๋งอิ๋งก็ต้องเซฟตัวเองเหมือนกัน แม่ก็กลัวน้องจะไม่สบาย คำว่าแม่ก็กลัวน้องจะไม่สบายก็หมายความว่า ไม่ใช่น้องอลิสนะ กลัวว่าอุ๋งอิ๋งอาจจะไม่สบายนะครับ ก็คือแม่น้องอลิสกลัวอุ๋งอิ๋งจะบ่สบาย ถ้าเอาฮ่มอันใหญ่เนี่ยให้น้องอลิสไปนะครับ เผื่อสิถืกฝนถืกหยังจั่งซี้นะครับ แต่อุ๋งอิ๋งก็เลือกที่จะเสียสละให้อลิส หลงรักเด็กคนนี้ขึ้นไปอีก ขอบคุณหนูที่รักและเอ็นดูอลิสมากขนาดนี้ พ่อๆ แม่ๆ หลายคนที่เลือกรักและซัพพอร์ตเด็กคนนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ ก็คือพ่อๆ แม่ๆ ที่เลือกที่ซัพพอร์ตอุ๋งอิ๋งนะครับ นะ ก็คือบ่ผิดหวังดอกที่เลือกที่จะฮักและเอ็นดูและซัพพอร์ตอุ๋งอิ๋ง ไม่ผิด เราเนี่ย พวกเราเนี่ยแหละที่เป็น FC เนี่ยนะครับ รักไม่ผิดคนแน่นอน อันนี้คือแม่น้องอลิสบรรยายมาประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็รูปหัวใจนะครับ รูปหัวใจ อาจจะบ่เห็นนะพี่น้อง รูปหัวใจ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ นะครับ ที่อุ๋งอิ๋งได้มีต่อกับคนในวงนะครับ ถามว่าแม่น้องอลิสถือว่าเป็นคนในวง ก็บ่ถือว่าเป็นคนในวงดอก เพราะว่าเพิ่นก็แค่ติดตามอาจารย์มอสเนาะนะครับ แม่ ก็คือ อาจารย์มอสเป็นคนในวงนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเพิ่นเนี่ยอาจจะบ่ได้เป็นสมาชิกในวงหรือคือเพิ่นเป็นผู้ติดตามเนาะผู้ติดตามเนาะกะแต่อุ๋งอิ๋งก็เอ็นดูน้องอลิสนะครับ ไปพ้อกันอยู่งานยามใดก็เล่นกันหยอกกันอุ้มกันเอื้อยน้องนะครับเนาะก็อุ๋งอิ๋งอะคงจะรักเด็กด้วยนะครับ จิตใจดีด้วย โดยพื้นฐานของตัวอุ๋งอิ๋งเองอะเนาะเพิ่นก็เป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วนะครับ กับน้องกับนุ่งกับเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับแฮงน้องอลิสแฮงตาฮักตาแพงนี่ก็โอ้ยผู้ใดเห็นก็สะออน เป็นตาฮักตาแพงครับน้องอลิสก็ได้นะครับก็มันก็บ่แปลกที่คนอย่างอุ๋งอิ๋งเนี่ยเห็นเด็กนะครับ เห็นเด็กโอ้ฝนตกเนี่ยเพิ่นก็อาจสิห่วงน้องนะเพิ่นอาจจะเป็นห่วงน้องว่าเดี๋ยวน้องสิถูกฝนบ่สำบายห่มมันน้อยเนาะอยู่กับแม่สองคนนะแม่ก็ต้องกางน้องก็ต้องกางจังซี้นะครับกางร่มอะครับ <laughs> ผู้ใดบ่รู้จักคำว่ากางบ่ครับก็คือกางร่มอะนะครับก็เห็นว่าเขาอยู่สองคนอุ๋งอิ๋งก็สิเห็นว่าเจ้าของอยู่ผู้เดียวใส่ร่มน้อยๆก็คงจะพอมั้งประมาณนี้นะครับ ก็เลยเสียสละที่จะเอาร่มของเจ้าของที่มันอันใหญ่กว่าให้กับน้องอลิสไปนะครับ โดยแบบที่บ่ลังเลเลยก็คือว่าแม่น้องอลิสก็ปฏิเสธแหละนะครับ แต่ว่าอุ๋งอิ๋งก็บ่ยอมยังยืนยันว่าเอาร่มนี้ไปซะนะเดี๋ยวอุ๋งอิ๋งเอาอันน้อยเองนะประมาณนี้นะครับ แม่น้องอลิสก็เลยมาเล่าให้กับพวกเราเหล่า FC ได้เห็นมุมนี้ของอุ๋งอิ๋งนะครับ ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่น่ารักนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ take care เอาใจใส่คนอื่นนะครับ เอาใจใส่คนอื่น take care คนอื่นขนาดไหนนะครับอันนี้ก็คือเป็นบุคลิกส่วนตัวลักษณะนิสัยส่วนตัวของอุ๋งอิ๋งเนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่าประทับใจเป็นเรื่องราวดีๆ ที่สมาชิกในวงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาดูแลกันนะครับฮักแพงกันพี่น้องนะครับอันนี้ก็คุณแม่น้องอลิสก็รู้สึกประทับใจมากเนาะสำหรับที่เรื่องราวมันก็บ่ถือว่าเป็นอีหยังที่แบบใหญ่โตถึงเป็นบุญคงบุญคุณอีหยังกันดอกพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่คุณแม่น้องอลิสมีให้กับอุ๋งอิ๋งณตอนนี้เนาะนะครับ ความรู้สึกกับพี่น้องนะครับ แม่เพิ่นก็ห่วงลูกเพิ่นอยู่แล้วนะครับ มีคนมาห่วงลูกเพิ่นอีก เพิ่นก็แฮ่งประทับใจเด้พี่น้อง มีคนมาฮักลูกฮักเต้าเจ้าของแม่นบ่ครับ สมมุติว่าเรามีลูกเนาะนะครับ มีคนมาฮักลูกเราดูแลลูกเรานี่เราก็ดีใจเด้พี่น้องแม่นบ่ครับ คนเป็นแม่เนาะนะครับ มีคนรักลูกเราก็ถือว่า มีคนมาทำดีกับลูกเราก็เพิ่นก็ประทับใจมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ ได้ฟังกันนะครับ เห็นบ่ครับ เฮาฮักบ่ผิดคนพี่น้องครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากมาเล่าให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC ได้ฟังกันนะครับ รู้สึกจั่งใดครับกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนนี้พี่น้องครับ ติดตามมา 2 ปีกว่าๆ จะ 3 ปีนี่ รู้สึกจั่งใดครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่คุณแม่น้องอลิสได้นำมาเล่าให้กับพวกเฮา FC ได้ฟังกันครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดคอมเมนต์เข้ามาครับ ฝากกดติดตามนำครับ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ มีเรื่องราวดีๆ สิมาเว้าสู่ฟังในคลิปหน้าครับ